สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มาดูกันเลย สถานะแรก สถานะแรกคือสถานะคนโสดค่ะ ในเดือนนี้สถานการณ์ของคุณจะเป็นยังไง ไพ่ทัวร์ไฟนะคะ เออ คุณจะมี คุณจะเริ่มมีคนเข้ามา เป็นคนที่สนิท เป็นคนที่เคยคุย เป็นคนที่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ อันนี้พูดเล่าเรื่องสถานการณ์เลยใช่ไหม เล่าอดีตหน่อยไหม อ่ะเดี๋ยวเปิดอดีตใบหนึ่ง แต่ว่าปัจจุบันในอนาคตใน ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาคุยกับคุณ และเขาคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่มีเสน่ห์อย่างมาก อ่ะ ดูสถานการณ์ปัจจุบันคุณหนึ่งใบ หมอลืม อ่ะ ดูซิ สถานการณ์ของคุณปัจจุบันหนึ่งใบได้ไพ่ Ten of Air เออ มันมีความหมายที่ว่าตอนนี้คุณกำลังเลือกเส้นทางในชีวิตอยู่ ว่าจะไปต่อกับใคร จะคบกับใคร หรือแม้กระทั่งบางคนบางท่าน คุณกำลังเลือกเส้นทางอยู่ว่าเราจะไปเวไหน เออ เราจะไปเวไหน คือจะเปลี่ยนรสนิยมทางเพศดีไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถามว่าทุกวันนี้มันโอเพนหมดแล้วทุกคน เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวที่เรียกว่ามัน ถ้าเรามองว่ามันเป็นสวย สิ่งสวยงามมันก็สวยงามนะคะ อืม แต่แค่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรบนโลกใบนี้ แต่คุณต้องเป็นคนที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน สังคมเดือดร้อน หรือพูดง่ายๆ คุณต้องเป็นคนดีนั่นแหละ อยู่ในศีลในธรรมแค่นั้นเองนะคะ ไม่ผิด ไม่ผิดแปลกอะไร ถ้าจะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่เนาะ โอเค ทีนี้มาดูต่อว่าสถานการณ์ของคุณจะเป็นไงต่อในเดือนนี้ โอ้ God โอ้ Five of Air โอเคค่ะ คนรักเก่าของคุณก็จะกลับมาหาคุณด้วยในเดือนนี้นะคะ นอกจากจะมีคนคุย คนที่คุณไม่คาดคิดว่าเขาจะกลับมา ที่เขาจะมาคุยกับคุณอะ จะมีการพูดคุยกัน บางคนคุณอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวหรืออะไรต่างๆมาแล้วนะคะ แล้วก็ลอง ลองเปิดใจคุยกับใครคนหนึ่งดูที่ไม่คิดว่าจะได้คุยกัน อาจจะต่างเพศหรืออาจจะอายุต่างกัน อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนแล้วกัน แต่สรุปเลยก็คือว่า พอคุณเริ่มเปิดใจคุยกับคนคนนี้แล้ว คนรักเก่าของคุณก็จะกลับมา ทีนี้ ในสัปดาห์ สองสัปดาห์แรกของความสัมพันธ์นะคะ โอเค คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนรักเก่าเท่าไหร่ แต่เขาทักมาหาคุณทุกวันนะคะ แล้วก็เหมือนกับเห็นไหมเป็นช่างตีเหล็ก เนี่ย อืม คือเหมือนกับว่าจะพยายามที่จะ เอ่อ เขาพยายามที่จะเหมือนกับ พยายามจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณอะนะคะ แต่คุณยังไม่ได้ใยดีอะไรกับเขามากมายนัก คุณให้สถานะคนรักเก่าของคุณเป็นสาม เอ่อ สามถ้วย Three of Air เออ มันมีความหมายว่า คุณให้เขาเป็นแค่เพื่อนไปก่อน เพราะคุณยังไม่แน่ใจนะคะ ส่วนคนใหม่ อืม คนใหม่ คุณก็ยังคบอยู่นะ แต่ระวังประมาณสองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ คนเก่าของคุณน่ะ บางท่านคุยชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ คนรักเก่าของคุณน่ะจะเหมือนจะพอจะพอรู้ว่าคุณน่ะไปคุยกับใครอยู่ แล้วจะเหมือนทำเหตุการณ์เรียกว่าสงครามประสาทอะไรบางอย่าง เพื่อแย่งคุณคืนกลับมาจากคนคนนั้นนะคะ เขาทำอย่างนี้ไปทำไมอ่ะ เขาต้องการอะไรแฟนเก่าคุณ The Moon เขาเสียดายคุณนะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีมีนและลัคนามีน เขาเสียดายคุณแล้วคราวนี้มาเหมือนแบบหวงก้าง ภาษาง่ายๆนะคะ อืม แล้วเขาต้องการที่จะกลับมาเลยไหม Witch of Air เขาต้องการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆ รอบนี้เขาอยากจะมาจริงจังกับคุณไหม คนรักเก่าเนี่ย Nine of Air เขาคิดที่อยากจะกลับมาจริงจังกับคุณนะ แต่ว่าไพ่ทำนายว่าปัญหาในอนาคตของเขาก็จะตามมาเหมือนกันเนี่ย เออ คือเขาต้อง balance ความสัมพันธ์ให้ดีกว่านี้ เขายังเคยมีใครคนหนึ่งที่แอบไปคุยไว้อยู่แล้วยังเคลียร์ไม่ขาดนะคะ อืม แต่พอเขาเห็นว่าว่าคุณอ่ะมีคนใหม่แล้ว เขาก็เลยอยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณ อยากจะเอาคุณคืน ทีนี้ดูต่อนะคะ อืม Goddess of Fire เออ อือหือ คนเก่าคุณไม่เลไม่ลดละแฮะ เหมือนกับพยายามจะเข้าทุกทาง ไม่ว่าถ้าเขารู้จักญาติพี่น้องเพื่อนสนิทคุณพ่อแม่คุณหรือใครก็ตาม ที่เกี่ยวข้องในชีวิตของคุณ เขาจะเหมือนกับพยายามยกแม่น้ำทั้งห้าหรือเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อให้คุณอยู่กับเขา ทีนี้ดูคนใหม่บ้างเป็นยังไง คนใหม่ของคุณคราวนี้คือคงหลงเหมือนเป็นคนที่หลงอยู่ในเขาวงกตเลยค่ะ หาทางไปไม่ถูกเลยว่าจะเอายังไง ขอดูนี้ว่าสุดท้ายแล้วคุณเป็นคุณจะจัดการกับความสัมพันธ์นี้ยังไงคะ สถานการณ์ The Sun คุณจะใช้เวลาในการที่จะต้องรู้ใจตัวเอง คุณใช้เวลาในการที่จะหาแล้วก็รู้ใจตัวเอง คุณยังไม่เลือกใครสักคนสรุปเลยค่ะนะคะ Seven of Fire นะคะ คุณรอดูเนี่ย คุณนั่งเป็นราชสีห์เลย คุณรอดูว่าใครเจ๋งจริง ว่าใครมาวินที่สุด ใครคนนั้นที่อดทนที่สุดและจริงใจที่สุด สุดท้ายคุณจะเลือกคบคนนั้นนะคะ เออ Four of Earth โอเคนะ ความสัมพันธ์ของคุณบางคนคุณจะเลือกได้เลยในประมาณสิ้นเดือนนี้ สาเหตุทำไมคุณถึงเลือกความสัมพันธ์ได้เลยว่าเลือกใคร The Star โอ้ ดูแล้ว คุณเลือกคนเก่าหรือเปล่า คุณเลือกคนใหม่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเหมือนคุณมาตระหนักว่าสุดท้ายใครเป็นคนที่ healing คุณมาโดยตลอด คือเยียวยาความรู้สึกคุณมาโดยตลอด หลังจากที่คนรักเก่าทำคุณเจ็บกี่ครั้งแล้ว มี มีแบบไปหาคุณกี่ครั้งแล้ว ไปมีคนอื่นแบบทำปัญหาให้กับคุณ บางคนเดือดร้อนถึงเรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องตัวเอง ญาติพี่น้องต้องเดือดร้อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ในบางท่านบางคนนะคะ แล้วก็ไพ่พอเปิดออกมาเป็นคนรักเก่า มันเป็น Ace of Water มันเป็นความหมายที่เรียกว่าแปดถ้วยอะพูดง่ายๆ คือสุดท้าย คือคุณยังติดใจอะไรบางอย่างเหมือนกับว่ามันยังมีความผูกพันกับคนเก่าอยู่แหละ แต่คุณก็เลือกที่จะเดินหันหลังออกมานะคะ อืม แต่ก็ยังมีความห่วงใยเขาอยู่นิดๆทีนี้ดูปฏิกิริยาของคนรักเก่าของคุณเขาทำไงต่อถ้าเป็นอย่างนี้ Five of Fire เออ เออ Five เฮ้ย เฮ้ย you tricky นี่หว่า เออ ขอโทษนะคะ อืม เอาเป็นว่าเขาไม่ยอมแพ้อะ เขาไม่ยอมแพ้อะอ่ะเขา tricky อ่ะ เขาจะทำทุกอย่าง มอบความรักอันบริสุทธิ์ให้กับคุณ ไปเคลียร์ทุกอย่าง ไปทำอะไรทุกอย่าง คือแบบเหมือนในหนังโรแมนติกเลยอ่ะ อาจจะแบบไปเซอร์ไพรส์ที่ทำงาน หรือว่าไปทำอะไรที่แบบทำสิ่งดีๆเซอร์ไพรส์คุณอ่ะ เพื่อเอาคุณดึงคุณกลับมาให้ได้อ่ะ นะคะ อืม เหตุการณ์มันก็จบตรงนี้ในเดือนนี้อะนะ มันยังไปในทิศทางไหนไม่ได้นะคะ เพราะว่าทีนี้ดูคนใหม่ของคุณหน่อยเขาคิดยังไงกับเหตุการณ์ตรงนี้อ่ะ เออ เรายังไม่ได้ดูความรู้สึกเขาเลย เขารู้สึกว่าคุณคือหัวใจของเขา แล้วก็มันจะถูกแย่งไป แล้วเขาจะดำเนินการยังไงต่อ Messenger of Earth สิ่งหนึ่งที่เขาจะทำนะ คือเขาเหมือนกับว่าจะตอบไลน์ไวมาก จะตอบโซเชียลมีเดียไวมาก แล้วก็จะทำคะแนนเพื่อให้รู้สึกว่าอยู่ข้างๆคุณตลอดเวลา โอ้ นี่มันคือสงครามเหรอคะเนี่ย ขอใบสุดท้ายให้กับคำแนะนำของคุณดีกว่า True Water อืม ไพ่อยากจะบอกว่า อืม หมอเข้าใจแล้ว ไพ่ใบนี้ทั้งทำนายด้วย ทั้งบอกด้วย ไพ่บอกว่าสุดท้ายคุณเองอ่ะจะได้รับรางวัลแห่งความดี คือไม่ว่าใครก็ตามที่คุณเลือกจะตรงหรือไม่ตรงตามที่หมออ่านไปนะคะ คุณจะได้รับความรักที่ดีและเป็นความรักที่เขาทนุถนอมคุณจากหัวใจที่แท้จริง ไพ่อยากแนะนำคุณว่าให้คุณเป็นตัวของตัวเองไปเลยรอบนี้ กับการเลือกความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ไม่ว่าเดือนหน้าหรือเดือนนี้บางคนตัดสินใจแล้วเลือกคนเก่าเลือกคนใหม่อันนี้แล้วแต่ตัวคุณนะ แต่เอาเป็นว่า ไม่ว่าสุดท้ายแล้วสิ้นสุดแล้วคุณเลือกใครก็ตามคนใหม่หรือคนเก่า ไพ่บอกว่าคุณจะได้รับความสุขในท้ายที่สุดนะคะ แล้วก็ขอให้ตระหนักถึงความเป็นตัวของตัวเอง คือถึงแม้จะกลับไปคบคนเก่า ก็เหมือนคนที่เกิดใหม่ ไม่ตามใจอะไรเขามากแล้วนะคะ อยู่ในมุมมองของเอามุมมองของตัวเอง ให้เขาปรับตัวด้วย แล้วให้เราปรับตัวด้วยนะคะ คือต่างคนต่างต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีความสุข แล้วก็เป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะ ไม่งั้นความสัมพันธ์มันจะไม่ยั่งยืนเนาะ อืม ประมาณนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะกับ อ่ะ อีกสุดท้ายหน่อยดีกว่า message ที่คนใหม่อยากบอกคุณดีกว่า คนใหม่ เออ อ่า อ่า โอเค ตอนเนี้ย <laughs> เขาอยากบอกคุณว่า คุณคือจุดศูนย์กลางของเขา เขาจะพยายามทำทุกวิถีทางในการล้อมรอบคุณเอาไว้ แต่ใช้วิธีที่ค่อนข้างจะนุ่มนวลนะ ไม่ได้ hardcore นะคะ อืม คุณคือจุดศูนย์กลางหรือจุดศูนย์จักรวาลของตัวเขาเลยอะนะคะ ทีนี้แฟนเก่าคุณอยากบอกอะไรกับคุณขอ message หนึ่งใบ <laughs> เอ้ย intention โอเค เอ่อ ร้องขอ วอนขอ please ประมาณเนี้ย ได้โปรด ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไป ฉันร้องขอเธออยู่ ฉันวอนขอเธออยู่ ประมาณนี้นะคะ <laughs> โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้ทุกคนกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ กับสถานะคนโสดค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรกับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เริ่มเลย ขอดูสถานการณ์ของคุณปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้อะ โอ้โห ชัดเจนอย่างเลยภาษาไทย ขอดูสถานการณ์ของคุณปัจจุบันนี้เป็นยังไงคะ Wish of Fire อืม มัน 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 มันขาดกันก็ไม่ได้ มันยิ่งคบมันก็ยิ่งรัดกันเข้าไปใหญ่ แต่ก็หาทางไปไม่เจอว่าจะให้ ว่ามันจะไปที่ทางไหน คือตอนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณคือเหมือนกับว่ามัน มันมีใครพย- พยายามที่จะเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ หรือคุณเองอาจจะแทรกกลาง เป็นคนแทรกกลาง ทุกอย่างเป็นการอาสากันได้ประมาณนี้ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่คุย คุยกันคนเดียวหรอกนะคะ อืม แต่มีใครอีกคนนึงไม่ยอมไป มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันโอกาสที่จะชัดเจนหรือมองเห็นอนาคตค่อนข้างยาก แล้วสาเหตุในความสัมพันธ์มีอะไรอีกคะ อืม Three of Earth เอ่อ ความรู้สึกของความไม่สนิทใจ คือบางอย่างเขาก็เล่าอะไรให้คุณฟังไม่หมด แล้วคุณก็ไปรู้เหตุการณ์อะไรบางอย่าง เมาส์มันไม่จริงที่เขาพูด แล้วหลังจากนั้นแล้ว คุณก็ไม่ได้เคลียร์กับเขา มันเลยทำให้มีภาวะเหมือนอึดอัด มีกำแพงต่อกัน มีอะไรอีกคะ คนรักเก่าของเขาเนาะ มีการวนเวียนอยู่ ประเด็นก็คืออาจจะเป็นคนรักเก่าเขาด้วยนะคะ อืม สถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคนจะเป็นยังไงในสองสัปดาห์แรกนะคะ โอเคนะ ในสองสัปดาห์แรก มี เอ่อ เขาเรียกว่ามี มีมีความ มันจะมีเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่าคุณทั้งสองคน มีปัญหากัน คือ ไซโคใส่กันแบบว่าพูดจาไม่ดีใส่กัน นะคะ เออแต่สุดท้ายก็เคลียร์กันได้ เพราะไอ้ความไม่เข้าใจนั่นแหละทำให้พวกคุณรู้สึกว่า เห็นอีกมุมหนึ่งของอีกคน แล้วทำให้มีความรู้สึกพิเศษเกิดขึ้น แต่ว่าแล้วหลังจากนั้นพวกคุณก็จะได้ไปไปเดทกันอีกเรื่อยๆ คุยกันอีกเรื่อยๆ แล้วก็มีโอกาสที่เขาจะพาคุณไปเจอคนสำคัญ เพื่อนฝูงของเขาหรือคนที่สำคัญในชีวิตในชีวิตของเขา นะคะ อืม ความสัมพันธ์ก็ถูกดำเนินแบบ ค่อยเป็นค่อยไป ทีนี้มาดูสองสัปดาห์สุดท้ายในความสัมพันธ์ พวกคุณอาจจะมีทริปเล็ก ๆ หรือถ้าบางคนคุยกับชาวต่างชาติ เขาอาจจะมีการส่งของอะไรบางอย่างมาให้คุณ นะคะ อืม ในสัปดาห์สองสัปดาห์สุดท้าย เอ่อ จะมีใครคนนึงพูดอะไรบางอย่าง คุณกับเขาอาจจะไปเจอกันในสถานที่ที่แบบ เขากำลังสติสัมปชัญญะไม่ครบ อาจจะมา hang out อยู่หรืออะไรเงี้ย แล้วเขาพูดประโยคอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกซึ้งกินใจออกมาในเหตุการณ์นั้น แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีกคะ God is of water นั่นแหละ ประโยคนั้นน่ะ มันเป็นประโยคที่ทำให้คุณยิ่งแบบ ฝังคุณเข้าไปอีกอ่ะ เหมือนขุดหลุมฝังคุณเข้าไปอีก ทั้งๆที่มันไม่มี ดูแล้วมันมันยังไม่มีอนาคตนะ แต่ว่ามันยิ่งขุดหลุมฝังเข้าคุณเข้าไปอีกว่าทำให้คุณแบบ รอคอยอ่ะ เนี่ย รอคอยอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าก็รู้สึกว่ายังอยากรอคอยมันอยู่นะคะ อืม เหตุการณ์ประมาณปลายเดือนเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอดูหน่อย โอ้ Seven of Water ก่อน เอ่อ มันจะมีอยู่อยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเกิดหายไป แล้วอยู่ๆก็กลับมาทำเซอร์ไพรส์ให้กับคุณทำให้คุณมีความสุขไพ่คือ love อะนะคะ อืม อืม แต่ว่า อยู่ๆเขาชอบเป็นคนอย่างนี้ไง ชอบหายแล้วก็กลับมาชอบทำเซอร์ไพรส์ให้คุณ happy แต่ว่า ในในแววตาความ happy ที่เขากลับมาเซอร์ไพรส์คุณในทุกๆครั้ง มันทำให้คุณก็มีแววตาเศร้าที่ซ่อนอยู่ภายในลึกๆเหมือนกันที่แบบ เมื่อไหร่จะเลิกเป็นอย่างนี้ เมื่อไหร่จะแบบ ไปลามาไหว้บ้าง บอกหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น นะคะ อืม แต่ว่าแน่นอนค่ะ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างมีความโรแมนติก เขาจะใช้วิธีการในการ เอ่อ เรียกได้ว่า พาคุณไปเที่ยว หรือซื้อของให้คุณ หรือ หรือวิดีโอคอลหาคุณ หรือทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกประทับใจ เขารู้ว่าการเข้าหาคุณต้องไปในทิศทางไหนนั่นเอง นะคะ อืม หรืออยู่แบบพาไปแบบไปกินข้าวกัน อ่ะ ไปกินข้าวเสร็จปุ๊บไม่ อยู่ขับมาพัทยา อย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นเลยนะคะ โอเค แล้วมีโอกาสที่จะได้ขอเป็นแฟนหรือจริงจังไหมความสัมพันธ์นี้นะคะ Messenger of Air โอ้ อาจจะมีการสารภาพรักกันเกิดขึ้น นะคะ แล้วก็อาจจะขอคบจริงจังเหมือนกันนะ ในบางท่านบางคน แต่หมอทรายได้ถึงขอดูอีกใบหนึ่ง มันมีสถานการณ์อื่นแทรกแซงใช่ปะ โอเค ในกรณีบางท่านบางคนนะคะ คุณต้องระมัดระวัง คุณอาจจะมีใครบางคนที่จะมาขอคุณเป็นแฟน แล้วมีโอกาสที่จะแบบ อ่าเขาอยากจริงจังกับคุณแล้ว แต่ว่าเขามีคนรักของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาจะ support คุณ ดูแลคุณทุกอย่าง แต่อยากให้คุณเป็นแฟนเขานะคะ ก็เรื่องไหนเป็นของคุณก็ก็เรื่องนั้นนะคะ แต่ว่ามันหมอทรายได้มันมีสองกรณีอะกรณีที่เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องโอเค ถูกต้องอะไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่เออจะได้คบแล้วจะได้คบจริง ๆ แล้ว แล้วก็ไอ้ความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องก็ได้คบจริง ๆ แล้ว และแถม support ด้วย แต่ว่า ไม่ถูกต้องอะ <laughs> นะคะ ก็ อืม ดูแลตัวเองนะ อย่าไปผิดศีลดีกว่านะคะ อืม มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อย มันสนุกตอนแรกแหละ แต่ตอนหลังมันเหนื่อยมากนะคะ ไม่มีความสุขหรอกนะคะ อืม ลูกดวงหมอหลายคนเลยนะคะ มีหลายกรณีเลยสงสารมาก อืม นะคะ โอเค ก็มาดู message ที่คนคนนี้อยากบอกอะไรกับคุณคะหนึ่งใบ เออ รอบนี้เขาตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจที่จะเป็นคุณ คือคนที่อยู่ในชีวิตนะคะ อืม ประมาณนี้ message ที่เขาส่งสารมานะ ทีนี้ message ที่คุณอยากบอกเขา คุณอยากบอกเขาว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอ่ะ คุณจะเป็นเหมือนนกแล้วตีปีกบินไปอย่างรวดเร็วอ่ะ ประมาณนี้แบบว่า ถ้ามัน toxic relationship อีกฉัน bye แล้วนะ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะกับคนสถานะไม่ชัดเจน ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะคนมีคู่ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร สถานการณ์ปัจจุบันของคุณเป็นยังไงจ๊ะตอนนี้ อืม Six of Water เอ่อ Ace of Air เลยเหรอโอเค โอเค ฟังแล้วก็ไม่ไปทะเลาะกันนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องราวของคุณไม่เป็นไรนะ อืม นะคะเขาความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วไม่เป็นไร ความสัมพันธ์นี้คือเหมือนว่าเขาอะให้คุณไปเป็นตัวเลือกแล้วตอนนี้สถานการณ์อะอืม แล้วเหมือนกับว่ามันมีใครคนหนึ่งที่เขารู้สึกสนใจมากๆ เขาต้องการที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะคะ อืม เขาเหมือนทำทุกวิถีทาง ตอนนี้คุณอยู่ในสถานะของการเป็นช้อยอะ ทั้งๆที่เป็นแฟนอยู่อะนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปแฟนคุณ Ace of Earth เขาจะเริ่มปลูกต้นรักสานสัมพันธ์กับคนคนนั้นนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของคุณไม่เป็นไรนะ อืม ไม่ค่อยชอบอ่านเรื่องนี้เลย <laughs> เดี๋ยวฟังไว้ทะเลาะกันนะคะ Witch of โอเคเออ คือดูแล้วคนคนนั้นเขาน่าจะใช้วิธีการที่มัน tricky อะไรบางอย่าง ในการเข้าหาคนรักของคุณ และทำให้คนรักของคุณติดหนึบ อาจจะเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่าน้อยกว่า หน้าตาดีเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ พยายามที่จะเข้ามาหาคนรักของคุณ ดูว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไง Messenger of Air โอเค อืม เขายังเขาแฟนของคุณยังยังยังคบกับคุณต่อไปนะ แล้วก็รักษาสถานภาพความสัมพันธ์ต่อไปเรื่อยๆ แต่ในเรื่องของความโรแมนติกอ่ะ มันจะไม่เหมือนแฟนแล้ว มันจะเป็นเหมือนเพื่อน เพราะเขาเอาเวลาไปทุ่มเทใจให้กับอีกคนนึงอ่ะ อืม คืออย่างที่บอกตอนนี้เขาจัดวางคุณเป็น choice เฉยเลยจากเป็นแฟนนะคะ สถานการณ์ของความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป อืม จะรู้ไหมอ่ะ อืม โอเค โอเค ในบางท่านบางคนนะ เอ่อ ชาวธาตุดินคนมีคู่นะ คุณเองอาจจะ เหมือนกำลังตั้งครรภ์อยู่ นี่เรื่องราวของใครเนี่ย แล้วก็คือแฟนคุณเขาไม่ได้พร้อมหรอกกับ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 การที่จะรีบมีครอบครัว แต่ก็เหมือนกับว่ามันจะมีการพูดคุยกัน แล้วผู้ใหญ่เขาก็จะเหมือนกับประมาณอยากจะให้แต่งกันให้เรียบร้อย แต่จังหวะที่คุณอาจจะตั้งครรภ์อ่ะ คนรักของคุณดันไปชอบอีกคนหนึ่งไปแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันนะคะ อืม แต่ว่าสุดสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ยืนยันที่ว่าจะให้แต่งกัน แต่ถ้าบางคนเคยแต่งงานกันมาแล้วก็คือแบบมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแบบเขาเขาจะไม่พูดกับคุณเลยหงุดหงิดใส่ พูดอะไรก็ไม่ดีนะคะ สุดท้ายในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง เขายังไม่ไปไหนจากคุณหรอกค่ะ ยังคบกับคุณต่อไปนะคะ แล้วก็แต่ความสัมพันธ์ก็คือคนเริ่มรู้เยอะว่าแฟนคุณอะไปกับคนนี้คนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราเริ่มมีคนมาบอกข่าวคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ ในสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ทีนี้มาดูว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรในสุดท้ายแล้วใบสุดท้ายเลย อืม เออ เออ มันจะมีแต่คนเข้ามาแบบเหมือนกับแบบมา มายุ่งยากอะแบบเฮ้ยเธอมันอย่างนั้นอย่างนี้นะอย่างงู้นอย่างนี้ คุณจะค่อนข้างปวดหัวมาก แล้วมีภาวะที่เรียกว่าเครียดมากนะคะ เพราะว่าทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยแกควรทำอะไรได้แล้วควรลุกขึ้นมาทำอะไรได้แล้ว แต่คุณยังนิ่งไว้ก่อน คุณนิ่งทำไมขอแอบดูซิคุณนิ่งทำไม คุณรอให้ความจริงทุกอย่างมันกระจ่างหมดเลยทีเดียว Forbear อ๋อโอเค เพราะคุณคิดว่ายังไงคุณก็จะแต่ง หรือว่าคุณคิดว่ายังไงฉันก็เป็นแฟน แล้วก็เหมือนกับว่าคุณจะรอให้สถานการณ์ทุกอย่างมันเปิดตัวออกมาเอง แล้วทำให้คนอีกคนหนึ่งที่เข้ามาแทรกกลางเสียศักดิ์ศรีว่าแบบยอมมาเป็นคนภรรยาน้อยหรือแฟนน้อย หรืออะไรก็ตามรักซ้อนประมาณนี้คุณอยากให้เขาอับอายอับอายขายขี้หน้าประมาณเนี้ยนะคะ อืมแล้วแฟนคุณคิดยังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้ คิดอะไรไม่ไม่ไม่รู้หรอกค่ะเขาเขาไม่เขาไม่ลุกเขาไม่คิดที่จะลุกมาจัดการอะไรอยู่แล้ว ปล่อยให้มันเป็นใยแมงมุมให้มีความยุ่งเหยิงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะอืมแล้วเขาก็เหมือนกับว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็โบยบินหนีไปเลยค่ะ นะคะ อืม ถ้าเขาอยู่กับใครแล้วมันไม่ toxic relationship เขาจะมาอยู่กับคนนั้นทำไมเขาไม่ทิ้งคุณดูให้ จะทิ้งได้ไงอะคะเพราะว่าคุณเป็นรักแท้ของเขาหมายถึงว่าเขารู้ว่าคุณเป็นรักแท้ของเขาอะส่วนอีกคนหนึ่งอะเขาหลงมาก แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นรักแท้ไหมแต่ว่าเขาใช้ความใคร่นำหน้าความความ ความจริงของชีวิตอะประมาณนี้นะคะเขารู้ว่าเราผ่านพ้นทุกอย่างมาด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย เออเธอเป็นคนเดียวที่ผ่านพ้นทุกอย่างมากับฉัน อืมนะคะ อันนี้มีอีกกรณีด้วยชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคือวนเวียนแต่ แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยในหัวแป้งอะ มันมีแต่เรื่องราวเหล่านี้คืองงมากในทรายนะคะ ในทรายอะคือ มีจริงเหรอความสัมพันธ์ของการมีคู่ของคุณในบางคนบางท่าน คุณคบคู่ของคุณแล้วเหมือนไปจับได้ว่าเขาอยู่ๆไปมีความรู้สึกมีรสนิยม คือไปคบอีกคนหนึ่ง ที่เป็นเพศเดียวกัน เนาะอืมไอ้คบเพศเดียวกันไม่ผิดนะแต่คบซ้อนนี่ดิไม่น่ารักนะคะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะคะกับคนมีคู่ค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ